เพื่อนร่วมยินดี แน็ต ณิชชาอร อดีตนักตบลูกขนไก่สาวทีมชาติไทยเข้าพิธีแต่งงาน แน็ต ณิชชาอร จินดาพล อดีตนักแบดมินตันสาวทีมชาติไทยประกาศข่าวดีผ่านโลกออนไลน์ว่าได้สละโสดอย่างเป็นทางการไปเมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยแน็ต ณิชชาอร อดีตนักตบลูกขนไก่วัย สามสิบสี่ ปีเข้าพิธีวิวาห์บาบากับแฟนหนุ่มตามประเพณีการแต่งงานของชาวภูเก็ตเชื้อสายจีนที่สืบทอดมานานกว่า หนึ่งร้อย ปีและถือเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของภูเก็ตก่อนที่จะมีงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสในช่วงค่ำซึ่งงานนี้ บาส เดชาพล ภูวรานุเคราะห์ เอิร์ธ พุธิตาสุภจิรกุล ครีม บุษนันท์อึ้งบำรุงพันธ์และเพื่อนในวงการเดินทางไปร่วมแสดงความยินดี สำหรับแน็ต ณิชชาอร จินดาพลเป็นชาวจังหวัดภูเก็ตเริ่มเล่นแบดมินตันตั้งแต่อายุเพียงแค่ แปด ขวบก่อนทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนก้าวขึ้นสู่ทีมชาติได้สำเร็จ ผลงานที่เป็นที่จดจำคือการคว้าแชมป์แคนาดาโอเพ่นกลางปี สองพันสิบสาม และบิดบูเกอร์โอเพ่นกลางปี สองพันสิบสาม กับ สองพันสิบเจ็ด รวมถึงคว้าเหรียญเงินในการแข่งขันเอเชียนเกม สองพันสิบ นอกจากนี้เธอยังสามารถก้าวถึงมือสิบของโลกเมื่อปี สองพันสิบแปด